สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ริศอยู่ที่แยกวัดตึกนะคะ ด้านหน้าก็คือถนนเยาวราชแล้วก็เป็นถนนจักรวรรดินะคะตรงนี้เขาจะตัดกันอยู่นะคะเดี๋ยวริศจะพาเพื่อนๆเดินไปทางวัดสัมพันธวงศ์ค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าเดี๋ยวริศผ่านสำเพ็งเนี่ยเดี๋ยวอาจจะพาเพื่อนๆเข้าไปเดินนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเดินเลยไปทางวัดนะคะนี่บรรยากาศตอนเช้าค่ะประมาณ เจ็ดโมงนะคะ ตึกตรงนี้เขารีโนเวทใหม่นะคะเนี่ยสวยเลยอ่ะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ถ้าตรงไปทางนี้ก็จะเป็น เป็นเวิ้งเวิ้งนครเกษมค่ะเพื่อนๆ ข้ามถนนกันดีกว่านะ เวชพงศ์โอสถนะคะซอยเลื่อนลิฟต์ ตั้งแต่สงกรานต์มากรุงเทพเงียบนะคะเงียบเงียบลง ฝั่งตรงข้ามเป็นซอยวานิชหนึ่งค่ะ ก็จะมีของขายนะคะพวกกิฟต์ช็อป ขายส่งนะคะ อันนี้เป็นขนมหวานค่ะ มีกล้วย ซอยตรงข้ามเนี่ยค่ะเพื่อนๆจะทะลุไปตอกขี้หมานะคะหรืออาม่าโฮเทล ด้านในเป็นเป็นโฮสเทลอะค่ะเพื่อนๆสวย เป็นซอยเล็กๆนะคะแล้วก็ตกแต่งแบบ แบบจีนนะคะเหมือนอยู่ในเมืองจีนเลยถ้าเดินเข้าไปอ่ะ รถเมล์สายที่ผ่านนะคะก็คือ จักรวรรดิสำเพ็งนะคะตรงเนี้ย ถ้าเพื่อนๆมาสายๆหรือว่าช่วงกลางคืนเนี่ย ก็จะมีของขายนะคะเป็นขายส่งนะคะพวกกิ๊บพวกของกระจุกกระจิกนะคะพวกแก้วน้ำเหยือกน้ำกระเป๋าอะไรแบบนี้นะคะหมวก วัดจักรวรรดิราชวาสนะคะเพื่อนๆ วัดนี้สวยนะเดี๋ยวริศจะให้เพื่อนๆดูนะคะ โหเพื่อนๆดอกดอกคูณแล้วก็มี ดอกอะไรไม่รู้นะคะต้นอะไรไม่รู้เหลืองๆนะสวยเหลืองทั้งวัดเลย เดี๋ยวเราเดินออกเส้นตรงนี้นะคะ เดินออกตรงทางออกอีกทางหนึ่ง ก็คือถ้าเดินตรงไปเรื่อยๆแล้วเลี้ยวโค้งนะคะ เลี้ยวซ้ายอ่ะ ก็จะจะมาถึงตรงนี้เหมือนกันนะคะ พาไปเลียบแม่น้ำตรงราชวงศ์ แล้วก็ซื้อปาท่องโก๋ลุงกลับบ้านนะคะ ปาท่องโก๋ลุง ตัวเล็กๆ อร่อยนะคะ ปาท่องโก๋จิ๋วตรงท่าน้ำราชวงศ์อะค่ะ เพื่อนๆ ลิศเคยมาถ่ายอยู่นะคะ เนี่ยถ้าเพื่อนๆจะมาท่าน้ำราชวงศ์นะคะ ก็ลงตรง ลงตรงสำเพ็งเมื่อกี้นี้ค่ะ ตรงป้ายรถเมล์นะคะ แล้วก็เดินเลาะๆมา ตัวละเท่าไหร่คะ
ปลานิลตัวหกสิบค่ะ
เอาปลานิลตัวหนึ่ง
ค่ะ
ตรงนี้ก็อยู่ตรงหน้าวัดพอดีเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นปลานิลย่างเกลือ แล้วแบบอื่นแบบอื่นล่ะคะ
ปลาดุกสามสิบปลาหมอสามห้าสามตัวร้อย
โอ้ยเพื่อนๆร้านตรงนี้ขายของไม่แพงนะคะ ตรงอ่าปากทางเข้าวัดจักรวรรดิเลยค่ะ ฝั่งที่จะออกไปทาง ตรงซอยนี้เขาเรียกซอยอะไรนะคะพี่
เส้นนี้เขาเรียก
ถนน
อนุวงศ์
อนุวงศ์ จะออกไปท่าน้ำราชวงศ์อะค่ะ ตรงเนี้ย
ค่ะใช่
จะออกถนนราชวงศ์เดี๋ยวลิศจะพาเพื่อนๆเดินไปนะคะ
ท่าน้ำราช
มีลูกชิ้นด้วยอะ ลูกชิ้นนี่ไม้เท่าไหร่คะ
ลูกชิ้นไม้สิบบาท
ไม้ละสิบบาทนะคะ แวะมาอุดหนุนได้นะคะร้านนี้
ได้แล้วค่ะ
อ่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆโรงแรมบางกอกริเวอร์พาร์คค่ะ อันนี้เป็นบริษัทห้างผ้ากินนารีนะคะ แถวนี้ขายผ้ากันนะคะเพื่อนๆ ก็เดินออกไปก็ยังเป็นส่วนของสำเพ็งนะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็เป็นเยาวราชค่ะ ออกถนนราชวงศ์แล้วนะคะเพื่อนๆ ซอยที่ลิศเดินมาเขาเรียกอ่าถนนอนุวงศ์ค่ะ ไปท่าน้ำราชวงศ์กันนะคะ ให้ดูหมุดนิดนึง ท่าน้ำราชวงศ์ก็ถนนทรงวาดนะคะ เป็นอู่รถเมล์สายสองศูนย์สี่ ถ้าเลี้ยวเข้าซอยทรงวาดไปนะคะ ประมาณร้อยเมตรซ้ายมือจะเป็นอ่าก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บถังไม้ค่ะ ตอกอันนี้เก่งนะคะ เป็นก๋วยจั๊บถังไม้เจ้าอร่อยนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสเดินเข้าไปนะคะ ซ้ายมือค่ะ มีของกินตอนเช้านะคะมีขนมปัง ร้านข้าวมันไก่ เพื่อนๆถึงแล้วนะคะปาท่องโก๋จิ๋วลุงชัดเนี่ย ลุงชัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงชัดเอาปาท่องโก๋ค่ะตัวเล็ก
ใช่ฟอนต์ตัวเล็ก มีไข่ลวกด้วยนะ
มีไข่ลวกด้วยนี่ค่ะร้านลุงชัดปาท่องโก๋จิ๋วนะคะ
เนี่ยพระไม่ถามเจ้าสาวดูหนิง เอ้ยสาว เออลูกเขายังไปทำงานอ่ะเรียบร้อยอ่ะ
นี่ปาท่องโก๋ตัวเล็กๆนะคะเพื่อนๆประมาณใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดเดียวเนี่ย แล้วก็มีกรอบเค็มกรอบหวานนะคะ
ครับ อ่ามีครบหมดเลย
ร้านลุงชัดอยู่ตรงท่าน้ำราชวงศ์เลยค่ะเพื่อนๆ
ท่าน้ำราชวงศ์
ด้านหลังเป็นร้านข้าวกล่องนะคะ
เอาอาหารตามสั่ง
มี อาหารตามสั่ง
<laughs> ออกรายการนะ
เป็นอาหารตามสั่งนะคะเป็นกะเพรา
<laughs> ออกรายการนะ
แล้วก็มีส้มตำมียำด้วย
ครับ
เอาปลาโกหน่อยจ้ะ ยี่สิบ
ครับ สิบ
ยี่สิบอ่ะ
ตัวเล็กนะ
จ้านี่มีไข่ด้วยนะคะวันนี้ลุงชัดดบไข่เหมือนเคย ไม่ต้องแถมนะหนูกินไม่หมด
นี่แถมนี่
อ่าแกะกรอบกรอบเค็มอ่าขอบคุณมากค่ะ
สองตัว ให้ชิม
ขอบคุณนะคะคุณลุง
ครับ
ยี่สิบบาท เยอะนะเนี่ย โดนัทนะคะโดนัทร้านคุณป้ายายสวัสดีค่ะ
ดำหรือดำหรือเพชรสุดอะไรอย่างเงี้ยมาเปลี่ยนเลย
เกาเหลาเลือดหมูนะคะ ดูวิวท่าน้ำนิดนึงนะคะก่อนกลับวันนี้เมฆเยอะมากเลย โอ้แดดดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แดดแบบนี้ฝนแน่นอนเลยนะคะ เมฆเยอะด้วยตั้งแต่เช้าละ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณมากค่ะ